สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 7 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้บัญชาการพิเศษและอาจารย์ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเสด็จไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายการเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1-4 จำนวน 797 นาย ในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งในภาคแรกของปีการศึกษาเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 สัปดาห์ละ 2 วัน คือวันอังคารเวลา 8:30 น.ถึง 11:30 น.ทรงสอนวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และวันพุธตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทรงสอนวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัย นับตั้งแต่ทรงได้รับการบรรจุให้รับราชการในสังกัดกองทัพบก ทรงดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมา โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนนักเรียนนายร้อยอย่างต่อเนื่อง ทรงปรับปรุงเนื้อหาวิชาให้มีความเหมาะสมทันสมัย ทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนนายร้อยไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ ต่อมาเวลา 15:10 น.พระบาท
วันนี้เวลา 7 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อย ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 797 นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2556 สำหรับในภาคการศึกษาที่ 1/2556 นี้ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2556 ถึงเดือนสิงหาคม 2556 ทางนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 โดยมีวิชาที่ทรงสอนสัปดาห์ละ 2 วัน ในวันอังคาร ทรงสอนวิชาเลือกเสรี หัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และในวันพุธทรงสอนวิชาบังคับ ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
วันนี้เวลา 15:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
รีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1-4 จำนวน 797 นายเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 สำหรับในภาคการศึกษาที่ 1/56 นี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2556 ถึงสิงหาคม 2556 ทรงสอนนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 สัปดาห์ละ 2 วัน โดยวันอังคารทรงสอนวิชาเลือกเสรี หัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และวันพุธทรงสอนวิชาบังคับ ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
รับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 วันนี้เวลา 7 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก มีพลโทพอพลมณีรินทร์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและนายทหารตลอดจนคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 797 นายเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งในภาคการศึกษาที่ 1/2556 เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2556 นี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะพระอาจารย์ทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 ในวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์และวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัยสัปดาห์ละ 2 วัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปี 2556 วันนี้เวลา 7 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก โดยมีพลโทพอพลมณีรินทร์ผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านายทหารและคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 797 นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 โดยในภาคการศึกษาที่ 1/2556 เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2556 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทรงเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงสอนนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 ในวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์และวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัยสัปดาห์ละ 2 วัน ในตอนบ่ายสมเด็จ
พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก มีพลโทพอพลมณีรินทร์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและนายทหาร ตลอดจนคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 797 นาย โดยแยกเป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 จำนวน 212 นาย นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 2 200 นาย นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 3 197 นาย และนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 194 นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2556 ซึ่งในภาคการศึกษาที่ 1 เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2556 นี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะพระอาจารย์ ทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 ในวิชาเลือกเสรี หัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัย สัปดาห์ละ 2 วัน เวลา